เอาไหมกาเบรียล มากัลเญสนะครับนะกองหลังของลีลล์ในราคา 20 ล้านปอนด์ครับผมนะผมขอพูดตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับนะเอาเริ่มแรกก่อนนะครับเริ่มแรกเรื่องแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องของ ที่เราเคยคุยประเด็นเกี่ยวกับรอยคีนอ่ะผมเอาเรื่องนี้ก่อนที่จะเข้าหัวข้อหลักก่อนนะน้องเจสวัสดีครับน้องฮานาสวัสดีครับผมเอาเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเรื่องนี้มันอาจจะทำให้เด็กเชลซีที่ดีๆเนี่ยไม่สบายใจเพราะว่าหัวข้อที่รอยคีนที่เราคุยกันเนี่ยประเด็นที่เปรียบเทียบกับโอเลนาชาแล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับนะเราก็เทียบไปเห็นนะจริงๆผมก็แบ่งแยกให้ชัดอยู่แล้วว่ามันมีอยู่3กลุ่มนี่คือแฟนเชลซีงี่เง่าบางกลุ่มบางคนนะครับแล้วก็มีลูกพ่อมูแล้วก็มีเด็กลิเวอร์พูลนะครับนะที่มาอาศัยที่รอยคีนให้ความเห็นนี้แล้วก็มาบัฟเนี้ยนะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยปกป้องทีมปกป้องโซชาด้วยกันที่แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้เหนือกว่านะครับโซเรลนาชาทำผลงานได้ดีกว่าอะไรประมาณนั้นมันก็เลยไปกระทบกระทั่งนะเด็กเชลซีดีๆบางคนก็อาจจะรับไม่ได้นะครับบางคนก็อาจจะเสียใจนะอันนี้ก็ต้องขอโทษเด็กเชลซีที่ดีๆด้วยนะในวันนั้นนะครับที่ผมทำคลิปวันนั้นมันอาจจะคำพูดคำจาบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไปกระทบนะฮะต้องขอโทษด้วยนะครับนะสำหรับเด็กเชลซีนะ น้องอีหมวยสวยเลือกได้นะอย่างเข้มเลยส่ง50ดวงนะนอกจากนั้นเราก็ใจดีคนนะ ขอบมากเลยครับนะฮะ นะครับนะอ่ะแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับดาวรุ่งอ่ะอันนี้ผมจริงๆกับประเด็นอื่นเด็กเชลซีก็น่าจะยอมรับเพราะว่ามันไม่มีข้อกังขาที่จะไปแย้งอะไรได้แต่ว่ามีเด็กเชลซีบางคนแล้วกันที่หัวร้อนประเด็นเรื่องดาวรุ่งที่ เรลนาชาบอกว่าเรลนาชาปั้นมากกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดซึ่งเขายกมาว่าจริงๆอ่ะไอสิ่งที่ผมพูดไปในคลิปแบบมันก็ไม่ได้ผิดอะไรมันก็ถูกเพราะว่าถ้านับดาวรุ่งทุกคนรวมกันทั้งหมดเนี่ยนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยไอ้เรลนาชาเนี่ยปั้นเยอะกว่าอยู่แล้วชัดเจนนะครับนะแต่แน่นอนว่าเขาก็เลยให้ข้อมูลว่า ข้อมูลของเชลซีคือเขาปั้น นักเตะที่ใช้งานจริงๆลงเล่นเนี่ยจำนวนนัดเยอะกว่านะมีหลายคนมากกว่าอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาให้ข้อมูลมาถูกต้องแล้วกันนะครับซึ่ง สิ่งที่ผมให้ข้อมูลไปมันก็ถูกของเขาที่ให้ข้อมูลมามันก็ถูกแล้วกันอ่ะอันนี้ผมก็ อธิบายแล้วก็บอกให้แล้วกันนะครับว่านักเตะดาวรุ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดส่งลงนับจำนวนนัด ดาวรุ่งที่ลงมาเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่าไปบางคนนะครับนะมีหลายๆตัวนะอาจจะมากกว่าแมนยูไนเต็ดนะครับนะแต่จริงๆเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ต่างมากมันก็พอๆกันแหละนะครับนะแต่ถ้านับรวมๆนะจริงๆมันก็มี2มุมแล้วกันจริงๆเอามุมที่เขาสบายใจก็คือเขาอาจจะมองมุมนั้นก็ได้มันก็ไม่ผิดนะครับผมนะฉะนั้นเด็กเชลซีที่อยู่ในนี้ไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่าเจตนาผมเนี่ยไม่ได้จะโจมตีเด็กเชลซีเลยรู้กันอยู่ว่าผมต้องการที่โจมตีกลุ่มไหนหลักๆเลยน่าจะกลุ่มเด็กลิ้วแล้วก็ลูกพ่อหมูอยู่แล้วที่มันอาศัยศพช่องนี้มันเนิร์ฟโซชาครับนะเด็กเชลซีก็มีบ้างบางคนที่มันก็ไปตามน้ำกับเขาอ่ะมันก็นะไปใส่โซชาทะเละเลยบางคนมันแค่บางคนมันไม่ใช่ทุกคนนะครับนะฉะนั้นเด็กเชลซีดีก็ไม่ต้องไปเสียใจนะผมก็ขอโทษด้วยกันนะที่อาจจะไปกระทบกระทั่งบ้างบางอย่างนะผมก็ใส่อารมณ์เต็มด้วยวันนั้นมันก็รับไม่ได้อ่ะนะบางอย่างนะที่ มันเกิดขึ้นนะสิ่งที่เด็กลิ้วเอาไปบัฟเอาไป nerf หรือเด็ก ลูกพ่อมูทั้งหลายเอาไป nerf เนี่ยมันก็อาจจะผมหัวร้อนเหมือนกันนะครับนะก็ต้องขอโทษเด็กเชลซีที่ดีๆด้วยนะ ไม่ต้องไปคิดมากนะถ้าดูจากเจตนาผมเนี่ยถ้าติดตามผมมานานจะรู้อยู่แล้วว่าเจตนาผมเนี่ยจ้องหรือว่า โฟกัสไปที่กลุ่มไหนไม่ใช่เด็กเชลซีแน่ๆอยู่แล้วนะครับนะดังนั้นไม่ต้องอะไรเพราะผมเนี่ยไม่เคยแทบไม่เคยมีปัญหาเด็กเชลซีแล้วแฟรงค์แลมพาร์ดผมก็ชื่นชม อยู่แล้วนะครับนะเพราะผมเคยชมแฟรงค์แลมพาร์ดมาตั้งแต่แรกอยู่ว่าทำทีมคล้ายๆโอเลโนชาด้วยการสร้างทีมพลังหนุ่มเหมือนกันนะฮะนะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมากนะโอเคนะเคลียร์นะครับตรงนี้นะเคลียร์นะครับผม โอเคน้องอเล็กกรวิทย์นะผมเด็กเชลซี FC จัมเบจัดไปครับผมมากเลยนะขอให้เข้าใจด้วยกันนะครับผม ไปที่หัวข้อหลักเราดีกว่านะครับเป็นเรื่องของกาเบรียล มากัลเญสนะฮะตัวนี้เป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งสื่อที่รายงานนั่นคือ Sky Sport ด้วยนะหมายความว่าอะไรฮะมีกลิ่นแล้วราคาเท่าไหร่ครับจานราคา20ล้านปอนด์ซึ่งไม่แพงเป็นกองหลังทีมชาติบราซิลเล่น U20 แล้วก็มาเล่น U23 นะครับนะซึ่งตัวเนี้ยถามว่าน่าสนใจไหมยังดาวรุ่งอยู่เลย22ปีเองอ่ะแล้วเล่นเท้าซ้าย ผมไปดูฟอร์มมาแล้วถือว่าใช้ได้เลยนะถ้าตัวนี้ได้มาถือผมว่าโอเคนะผมเห็นด้วยเลยนะเพราะว่า หนึ่งเลยคือเล่นเท้าซ้าย2บิวเกมในแดนหลังได้อันนี้เป็นกองหลังสเปคที่โซชาชอบแล้วเป็นกองหลังที่กองหลังสมัยใหม่ที่ นอกจากที่มีความสูงใหญ่แล้วเขาสูงด้วยนะ190เลยนะสูงมากนะครับนะเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับนะ เล่นเท้าซ้ายนะครับนะก็แน่นอนครับว่าตัวนี้บิวเกมในแดนหลังได้นะสามารถต่อบอลเคาะบอลได้เหมือนแม็กควายเป็นสไตล์เดียวคล้ายๆแม็กควายแล้วก็พี่เลิฟซึ่งแน่นอนว่าถ้าพี่เลิฟหรือแม็กควายเจ็บใครเจ็บไปคนนึงเนี่ยไอ้มากันเยสสามารถที่ลงไปยืนคู่ได้เลย เพราะดูเหมือนโซชาจะชอบกองหลังสไตล์นี้ที่สามารถบิวเกมหรือต่อบอลในแดนหลังได้และไอ้มากันเยสเนี่ยวางบอลยาวค่อนข้างแม่นด้วยครับอันนี้เป็นจุดเด่นแต่จุดเด่นหนึ่งที่ผมว่าเหมือนแฮร์รี่แม็กควายเลยคือลูกกลางอากาศด้วยลูกกลางอากาศในการยืนตำแหน่งเวลาขึ้น take เนี่ยขึ้นฉลาดแล้วก็ลูกมงลูกหัวเก่งด้วยครับ แล้วก็อายุ22เองดาวรุ่งอยู่เลยตอบโจทย์พลังหนุ่มมากแล้วฟอร์มก็ค่อนข้างดีด้วยนะทำผลงานได้ดีมากๆนะครับทำให้ลีลล์เนี่ยจบอันดับ4นะครับติด top four นะครับน่าจะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้น่าสนใจนะถ้าถามผมน่าสนใจมากเลยอ่ะ และราคาหลายจานมันถูกอ่ะ คืออายุน้อยพลังหนุ่มเป็นกองหลังสเปคที่ตอบโจทย์โซชาด้วยอ่ะข่าวก่อนหน้านี้นะครับมา แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นาธานอาเก้ไปนะครับเล่นเท้าซ้ายเหมือนกันบิวเกมในแดนหลังได้เหมือนกันด้วยนะฮะนะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเสียดายแต่ผมเจอไอ้ตัวนี้แล้วเนี่ยผมไม่เสียดายเลยเพราะว่าอะไรไอ้ตัวนี้แม่งสูงใหญ่กว่านาธานอาเก้ครับ190แน่เหมาะกับบอลอังกฤษอยู่แล้วฮะลูกหัวเก่งด้วยฉะนั้นถ้าลูกหัวเก่งเนี่ยเหมาะกับบอลอังกฤษอยู่แล้วแล้วก็บิวเกมแดนหลังได้ด้วยอันนี้มัน คือสิ่งที่ ตรงสเปคกับแผนการเล่นหรือระบบของโอเลโนชาอยู่แล้วครับที่ใช้กองหลังที่สามารถบิวเกมหรือต่อบอลได้นะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจนะ แล้วติดทีมชาติบราซิลU23ด้วยครับตัวนี้เป็นเหมือนเป็น wonderkid นะฮะตัวนี้เป็นตัวที่มีอนาคตนะครับถ้าถามผมนะและราคามัน20เองอะแต่ว่าแน่นอนครับว่ามันอาจจะไม่ง่ายเพราะว่าด้วยความที่ ปารีสเองนะฮะทุ่มมา22ล้าน มันมีคู่แข่งแล้วก็มีเอเวอร์ตันด้วยที่สนใจอยากจะได้ไอ้เจ้ามากันเยสด้วยอีกตัวอีกทีมหนึ่งนะครับผม ครับพี่ขอโทษนะนี่แล้วผมไม่คิดอะไรครับผมเด็กเชลซีที่พูดใส่ลมเหมือนกันครับวันนั้นผมขอโทษนะครับไม่เป็นไรครับนะฮะ นะไม่เป็นไรครับผมก็ขอโทษเหมือนกันผมก็ใส่อารมณ์เต็มที่เหมือนกันวันนั้นน้องเต็มใจให้ตั๋วนะผมก็ใส่อารมณ์เต็มที่เหมือนกันวันนั้นนะก็ขอโทษด้วยนะมันอาจจะไปกระทบทางเด็กเชลซีที่ดีด้วยเนี่ยมันเลยไปกระทบเขาด้วยเลยนะฮะนะ แต่จริงๆก็รู้อยู่เจตนาผมเนี่ยต้องการที่ไปจี้ไอ้กลุ่มไหนมันมีอยู่2กลุ่มอ่ะอันนั้นน่ะเน้นๆเลยนะครับผมนะอ่ะโอเคต่อนะครับนาธานอาเก้ถามว่าบางคนถามว่าซื้อไปได้ไงวะตอนหลังทีมตกชั้นนะครับนะแล้วก็ราคาตั้ง41ล้านเป๊ปเนี่ยปัญหาฤดูกาลที่แล้วนะอย่างที่ผมบอกคือ หลังรั่วใช่ไหม ลาปอสเจ็บยาวนะครับฉะนั้นเขาก็ต้องแน่นอนแหละครับว่าเขาไม่ได้เพียงแค่ว่าเอา นาธาเก้มาเนี่ยนาธาเก้เนี่ยคือเล่นได้2ตำแหน่งผมเข้าใจเป๊ปนะทำไมเสริม นาธาเก้หนึ่งเลยไอ้เบนจามินเมนดี้เนี่ยไม่รู้ว่าแม่งเล่นแล้วแม่งจะไปเจ็บอีกยาวตอนไหนก็ไม่รู้ไอ้นี่กระดูกยุงชิบหายเลยนาธาเก้สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้จริงๆอ่ะสไตล์ของนาธาเก้เนี่ยตำแหน่งที่เขาเคยเล่นมาก่อนเนี่ยเขาเล่นแบ็กซ้ายนะครับเขาเพิ่งจะมาเล่นเซนเตอร์ช่วงหลังในตอนที่อยู่กับบอร์นมัธนั่นเองนะครับฉะนั้นเขาเล่นได้2ตำแหน่งอยู่แล้วเซนเตอร์ก็ยืนได้รับป้อเจ็บไปเขาก็ยืนแทนได้แล้วที่สำคัญคือบอลเป๊ปคือบอลอะไรครับเป็นบอล possession เป็นบอลที่ขึ้นเกมแดนหลังเหมือนกันนะเป็นคนเป็น แผนการเล่นที่ต่อบอลเน้นคอมบอลแล้วก็ต้องการที่บิวเกมจากแดนหลังขึ้นไปฉะนั้นเนี่ยต้องหาหลังที่บิวเกมแดนหลังได้ดีซึ่งนาธาเก้มันก็ตอบโจทย์ตรงนั้นได้อยู่แล้วนะครับผม ฉะนั้นก็แน่นอนครับว่าถามว่าเสียดายไหม ผมไม่เสียดายนะเฉยๆนะครับเพราะว่านาธาเก้เองก็ดีแหละนะครับถ้าแมนยูได้มามันก็ดีแต่ผมมองว่าราคาแม่งบอลมาได้ราคานะตกชั้นไปแล้วแม่งยังขายได้41ล้านอ่ะได้ราคาอยู่แต่เป๊ปเองก็ไม่ดีรอหรอกครับเพราะว่าอ่ะถึงโดนกดมา4ล้านกูต้องเอามาก่อนแหละเพราะว่าตัวเนี้ยสามารถที่จะเป็นตัว support ก็ได้เป็นตัวหลักก็ได้และเล่นได้หลายตำแหน่งเล่นมิดฟิลด์ก็ได้ด้วยนะครับฉะนั้นมันก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากด้วยสำหรับนาธานาเก้นะแล้วก็ได้ home goal ด้วยนะครับผม น้องสปายแมนยู2สวัสดีครับผมนะ นะครับผมอ่ะมาคุยกัน มากลับมาที่มากันเยสนะผมก็เลยบอกว่ามากันเยสก็คล้ายๆกับ นาธาเก้ครับแต่แตกต่างตรงที่เราไม่รู้ว่ามาพรีเมียร์ลีกจะเป็นยังไงอันนี้เข้ามาจากนอกลีกถูกไหมฉะนั้นมันอาจจะต้องมาขุนมาปั้นหน่อยนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง ร่างกายนะครับนะเรื่องสไตล์การเล่นเนี่ยผมว่าสไตล์การเล่นคล้ายกันอยู่แล้วเหมือนกับนาธาเก้แต่สิ่งหนึ่งที่เหนือกว่าน่าจะเป็นลูกหัวครับลูกกลางอากาศแล้วก็ความสูงใหญ่ของไอ้เจ้ามากันเยสเนี่ย ตัวเริ่มเลย190แล้วถามผมว่าเอามาไหมตัวเนี้ยเอามาเลยครับรออะไรเพราะว่าเซนเตอร์ของเราเนี่ยมีใคร มี แม็กควายกับพี่เลิฟที่สไตล์นี้แต่ตัวเซเบ้กับไบยี่เป็นอีกสไตล์หนึ่งซึ่งเป็นตัวชนซึ่งเป็นกองหลังที่เน้นความแข็งแกร่งแต่บิวเกมแดนหลังอาจจะไม่เก่งนะอันนี้มันอาจจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะได้ตัวที่สไตล์การเล่นเหมือนแม็กควายพี่เลิฟเข้ามาในยามที่พี่เลิฟแม็กควายเจ็บแล้วมีตัวแทนเนี่ยก็อาจจะต้องเอาไอ้เจ้ามากันเยสเนี่ยมาครับนะแล้วผมก็เห็นด้วยด้วยเพราะว่าเราไม่มีเซนเตอร์ฮาร์ฟที่เล่นเท้าซ้ายอันนี้สำคัญเราไม่มีเซนเตอร์ ที่เล่นเท้าซ้ายเลยนะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถ้าได้ตัวนี้มามันก็จะเพิ่มมิติในด้านหลังมากขึ้นนะครับนะมันก็จะทำให้หลังเราดูดีขึ้นนะผมบอกเลยนะมันก็จะทำให้เราวางใจได้ระดับหนึ่งในแผงหลังนะครับนะเพราะเราไม่รู้หรอกว่า ใคร ในอนาคตจะเป็นไงแม็กควายจะเจ็บไหมพี่เลิฟจะเจ็บไหมมีใครรู้แต่ถ้ามีตัวนี้ support ไว้มันก็ดีใครเจ็บไปเราก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับฉะนั้นถามความคิดเห็นของผม ว่าเห็นด้วยไหมเอาเจ้ากาเบรียล มากัลเญสกองหลังทีมชาติบราซิลU23นะครับนะของลีลล์มาร่วมทีมนะครับเป็นเซนเตอร์เท้าซ้ายนะครับนะ ผมบอกเลยว่าผมอยากได้ครับอ่ะกด1แล้วกันผมอยากได้นะอ่ะใครอยากได้ครับมากันเยสกด1ใครไม่อยากได้กด2ครับเอาโหวตมาให้โหวตมาอ่ะส่วนใหญ่กด1นะก็อยากได้ทุกคนนะเพราะว่ามันก็โอเคอ่ะมันให้เราอุ่นใจนะครับนะถ้าเราเสียแฮร์รี่แม็กควายหรือพี่เลิฟไปในการบาดเจ็บนะเราก็จะมีตัวที่สไตล์เหมือนกันลงมาแทนนะครับนะที่สามารถบิวเกมได้และมีความสูงใหญ่นะครับโดยเฉพาะตำแหน่งแม็กควายถ้าแม็กควายเจ็บเนี่ยไอ้ถ้าตัวนี้ลงไปแทนเนี่ยผมบอกเลยมันเอาง่ายนะตัวนี้ถ้าสไตล์เหมือนใครในกองหลังของเราในตอนนี้นะเหมือนแม็กควายมากันเยสเหมือนแม็กควายเลยที่บิวเกมด้านหลังได้วางบอลได้ค่อนข้างแม่นแล้วก็ลูกหัวเก่งนะครับนะแล้วสูงใหญ่เหมือนกันเมื่อวานดูพี่สัมภาษณ์พี่แนทสะใจมากครับเหมือนตบหน้าพวกอคติโค้ช FM กับโค้ชจริงๆไม่เหมือนกันถูกต้องไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะอ่ะน้องแม็กกี้กด1นะโอเคฮะนะอ่ะก็ แน่นอนครับทุกคนอยากได้ผมก็อยากได้ครับขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันฉะนั้นตัวนี้นะผมบอกเลย20ล้านคงไม่น่าจะใช่เพราะปารีสแมกกาเกมมาแล้ว22ล้านฉะนั้นเนี่ยถ้าได้สักประมาณ28ล้านเนี่ยเอาง่าย30ล้านก็ผมว่าก็น่าซื้ออะต่อให้30ล้านอะเกทับแม่งเลย30ล้าน30ล้านก็ยังคุ้มครับเพราะว่ามันอายุยังน้อยอยู่ยังเด็กเลย22เองแล้วมันตัวมันเริ่มเลยฮะลูกหัวก็เก่งนะบิวเกมก็ได้วางบอลก็แม่นผมว่ามันหายากนะอย่างเนี้ยนะครับผมฉะนั้นเอาไปเลยนะครับ30ล้านเกทับแม่งไปเลยครับ30ล้านผมมองว่าแม่งยังถูกเลยนะเอาไปให้ไปเลยฮะ30ล้านครับนะจะได้ไม่ต้องมีคู่แข่งน้องเพชรบอก26ล้านครับ ผมให้แม่ง30เลยนะครับผม แต่ถ้ามันประหยัดได้26ก็เอาอะฮะนะแต่เอาง่ายขอเต็มที่นะไม่เกิน30ล้านแล้วกันนะจะดีมากเลยอ่ะก็จบไปครับสำหรับหัวข้อนี้โอเคเดี๋ยวผมอาจจะต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะฝากแชร์คนละทีด้วยครับรัวๆเลยรัวๆเลยนะ จะได้ถึงแฟนผีท่านอื่นเผื่อใครไม่ได้เข้ามาฟังที่เราคุยกันในวันนี้จะได้เจอจากที่เราแชร์ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจเราไว้จะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมไลฟ์ใน Facebook จามีสัตว์แดงแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้แจ้งเตือนใน YouTube เช่นกันนะครับตอนที่ผมไลฟ์จามีสัตว์แดงนะครับนะก็พรุ่งนี้เป็นหัวข้ออะไรเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีครับเจอกันนะครับขอให้นอนหลับฝันดีบ๊ายบาย สวัสดีครับ